ปอนรีวิวสวัสดีครับ วันนี้ปอนจะมารีวิว เก้าอี้ สนามเดินป่านะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับแล้วก็ที่นั่งอยู่ด้วยครับ ก็คือเก้าอี้ตัวนี้นะครับเป็นเก้าอี้คิง ปรับระดับได้นะครับมันเป็นสีเขียวดำ ขนาดตอนบรรจุตอนนี้ครับตอนเก็บ ก็เท่ากับ25คูณ25คูณ110เซนติเมตรสูงนี่คือ110เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเก้าอี้ตัวนี้รวมแล้ว 4.6 กิโลกรัมนะครับ วัสดุเป็นผ้าไนล่อน Oxford 600D บุด้วยใยสังเคราะห์ โครงสร้างเป็นเหล็กอย่างดีนะฮะหนาทนทานแข็งแรง คุณสมบัติตัวนี้ปรับ เอนนอนได้ครับ3ระดับ เพื่อความสบายในการนั่งนะฮะ พกง่ายรูปเก็บสะดวกแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็รับน้ำหนักได้ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง120กิโลเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวผมกางให้ดูนะครับ โอเคครับผมกางให้ดูเลยครับ นี่นะครับกางให้ดูก่อนอื่นก็รูด ถุงตัวนี้ออกก่อนนะครับ ที่มันมัดอยู่ ครับผมแล้วก็รูดตัวนี้ แล้วก็เนี่ยฮะ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วครับเก้าอี้แล้วก็กางเวลากางก็คือ อย่างนี้เลยครับ เนี่ยได้ละ เรียบร้อย ได้แล้วนะครับส่วนถุงตัวนี้ ใช้เป็นหมอนได้นะครับ หมอนยังไงก็คือ พับถุงให้แล้วลักษณะเหมือนพับผ้านะครับ นี่ครับพับ แบบพับผ้าแบบนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยม ครับแล้วก็จะมาใส่ตรงหัวตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะมีซิป รูดเปิดปิดได้ นี่ฮะแล้วเราก็เอาถุงอันนี้ใส่เข้าไปเลย มันจะมีลักษณะคล้ายๆหมอน นะครับ แล้วก็รูด ซิปปิดไปเลยครับ นี่ฮะมันก็จะบวมๆเหมือนคล้ายๆหมอน นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือ ปรับระดับ1นะฮะ จะนอนได้ประมาณเท่านี้นะครับ เมื่อขนาดเมื่อกางแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับถ้ากางแล้ว ขนาด เนี่ยตัวเนี้ย60คูณ60แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยจากพื้นถึงตรงเนี้ย58นะครับตรงที่นั่งแล้วก็ถึงพนักพิงอีก105เซนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมปรับระดับให้ดูนะครับว่าจะระดับ2เป็นยังไง อันนี้คือระดับ1นะครับ เวลาปรับระดับนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะมีตัวนี้ เราดึงออกมาเลยครับดึงอย่างเงี้ย ครับแล้วก็รูด เห็นไหมครับ ตัวนี้ระดับ1อันนี้ระดับ2มันจะมีรูตรงกลางอันนี้คือระดับ3เนี่ยระดับ3ฮะ อันนี้ระดับ2 3นะฮะ สองข้างครับ ปรับรูดอันนี้คือผมจะปรับระดับ2ให้ดูก่อน นี่คือระดับ2นะครับ ระดับ2ก็จะนอนได้ประมาณนี้ฮะก็จะเอนกว่าเดิมหน่อยนึง ครับเดี๋ยวจะดูระดับ3ต่อนะครับ ระดับ3ก็รูดเหมือนเดิมครับตัวนี้ ก็ดึงให้อย่างนี้เลย สองข้างครับเหมือนกัน นี่ครับระดับ3ระดับ3ก็จะนอนได้ เอนได้กว่าเดิมนะครับถ้ามีอะไรตรงนี้รองขาได้ ก็ใช้นอนใน ที่แคมปิ้งได้เลยสบายๆหรือจะใช้นอนในเต็นท์ก็ยังได้นะครับแต่เต็นท์เนี่ยต้องใหญ่หน่อย นอนเต็นท์2คนได้สบายเลย เห็นไหมครับ ครับแล้วยังมีปรับระดับแขนตัวนี้ให้ตึงด้วยนะครับก็คือ ในเมื่อเราปรับระดับตัวนี้ ให้ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วนะครับเป็นระดับ3ถ้าเอ็นระดับ3นะครับ เราก็จะปรับตัวนี้ ให้ตึงได้ ครับ นี่ครับจะปรับอันนี้ให้ตึงนะครับ ก็คือดึงอันนี้ ขึ้นมา นี่ฮะ สองข้าง สองข้างนะครับแล้วตัวนี้อย่าให้มันตึงกว่านี้เนี่ยเราสามารถเลื่อนตัวนี้ได้ นะฮะให้มันตึง สองข้างเลยครับ นี่ฮะสองข้างเรียบร้อยแล้วครับได้เห็นไหมเราสามารถเราก็นอนสบายเลยตรงนี้ แขนมันไม่ยุบลงไปอย่างนี้นะ นอนสบายถ้าตรงนี้มีที่พิงขาได้ นอน ฮะ แล้วยังไอตัวนี้ยังมีที่ใส่ กระป๋องนะ แก้วน้ำ เห็นไหมครับมีรอยมีรูเวลาน้ำหุบเข้าไปจะมีรู ไม่ให้น้ำขัง ใส่กระป๋องน้ำกระป๋อง น้ำผลไม้กระป๋องอะไรก็แล้วแต่กระป๋องน้ำอัดลมอะไรพวกนี้ครับ ครับดูตอนเก็บกันนะครับตอนเก็บก็ไม่มีอะไรยากๆเลยครับ ก็ปรับระดับตัวนี้ หรือเราจะไม่ปรับก็ได้แต่ไปปรับดีกว่าครับ ปรับระดับตัวนี้ให้คืนเป็นระดับหนึ่งเหมือนเดิม นี่ฮะ แล้วก็เอา ไอ้ตัวนี้ถุงออกมานะครับแล้วก็ปิดคืน แล้วก็รวบเลยครับ เนี่ย พับเก็บได้ง่ายมากเลย ครับแล้วก็พอเสร็จแล้ว ก็เอาถุงเนี่ย ใส่เข้าไป เอาเก้าอี้เนี่ยใส่เข้าไปในถุง นี่ครับแป๊บเดียวไม่นาน ครับเสร็จแล้วครับแล้วก็รูดถุงกลับคืน เหมือนเดิม ครับคราวนี้ครับเสร็จแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ส่วนถุงเนี่ย มันจะมีที่ สะพายได้ด้วยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เดินไปได้ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ